โอ้ ดอกนี้พี่น้องเห็ด สีแดง งามเห็ดตัวนี้
<laughs> มีสองดอก สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านจ้ะมาพอกันในบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่8พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568มื้อนี้กะพาเขาป่าแต่เช้าอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาตอนนี้กะตี 5เศษๆแล้วจ้ะใกล้สิ6โมงเช้าแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้กะ พอกันในบรรยากาศยามเช้าๆจ้ะพี่น้อง มาลุ้นความหมานนำสาวปอบเด้อจ้ะพี่น้องว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะ มาตามเห็ดผึ่งแดงข้ามแล้วก็เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไม้เมื่อวานนี้บ่ทันได้ไปเด้อจ้ะตอนนี้เข้าไม้ใหม่จ้ะพี่น้อง ก็ขอรอลุ้นไม้นี่เบิ่งจ้ะว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่จ้ะพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า
บรรยากาศตอนนี้ก็ เริ่มมีแดดอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ฝนก็ปล่อยๆอยู่จ้ะ ย่านแต่ฝนตกลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาการถ่ายทำผู้เดียวก็สิลำบากในเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะพี่น้อง ว่าสิหมานบ่จ้ะ ช็อตแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดกอแดงจ้ะเอาเห็ดผึ่งแดงข้ามยังวนพอเด้อจ้ะ
นี่จ้า
โอ้ขา ดอกนี่มันมีคนมาเป็นเสือจ้ะพี่น้อง ดอกนี่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
หมานสีแดงคือกันนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้
โห ดอกแบบใหญ่ ดอกเบ้อเร่อเลย
พี่น้องดอก
แดงข้ามพอแล้วจ้ะพี่น้องสีแดง แดงข้ามจ้า บัดเป็นผอหมูง่ายหนึ่งจ้ะพี่น้อง อ้าวลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า
หลังสั่งจ้ะพี่น้อง
ไปอีกแล้วจ้า โอ้ โห เปื่อย นี่จ้ะพี่น้อง ออกกี่ยายเด้อจ้ะ เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้เด้อจ้ะพี่น้อง ไม้มาเสาร์นี้ไปบ่หมานจ้ะ เปลี่ยนมาไม้เมื่อวานจ้ะพี่น้อง ตามหาเห็ดปวกจ้ะ ลุ้นนำกันยาวๆจ้ะว่าสิมีบ่จ้ะพี่น้อง สามดอกเด้อจ้ะ หมกห้อยกิน แต่เสียดายดอกหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งหมกห้อยกินจ้ะพี่น้อง โอ้พุ่นดีดอกนะ สองดอกจ้ะผึ้งขาลาย ถ้ารุ่นนี้บ่จักสิเต็มตาเด้อจ้ะพี่น้อง ตุ้มหนึ่งจ้ะ
ดอกน้อยๆ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ บักหอยกินปวกก็เห็ดผึ้งแดงข้ามยังบ่ทันเห็นอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกเป็นบางหม่องบางบอนเด้อจ้ะบ่ได้ออกทั่วไปจ้ะพี่น้อง โอ้ดอก อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง สีแดงคือกันละจ้า แดงหลังซ้ำจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกเดือน12เด้อจ้ะเมื่อวานจ้ะพี่น้อง เมื่อวานเก็บอยู่นี่ ขาวดินก็มีจ้ะพี่น้องบ่เอาก็บ่ได้งามแฮงพี่ เอาเบิดเด้อจ้ะมื้อนี้คนหลายแฮง คนหลายจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยเมื่อวานก็บ่พอสองดอกเด้อนี่ มันมีแต่ ซ้ำนี่เด้อจ้ะอยู่ทางหลังก็มีจ้ะพี่น้อง ลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะพี่น้องส่วนเห็ดปวกนี่บ่พอเด้อจ้ะ เห็ดปวกบ่พอจ้ะพี่น้อง เพราะเขาเจ้าเขาก้อนจ้ะมื้อนี้ นี่เห็ดผึ้งเขา ตูมนี่จ้ะพี่น้อง ยังแต่ดอกตูมเขาจะเอาดอกบานไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ตูมงามๆเลย นี่ เห็นละเนี่ยมา <laughs> ไก่โอ้ยหาเห็ดผู้เดียวก็บ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ยโพด ของกายเลยจ้ะพี่น้อง ปาดขา ผึ้งข้าวบางคนเกิดเห็ดผึ้งข้ามจ้ะพี่น้องแต่ว่าสปอบเห็ดผึ้งเขาเด้อจ้ะทองเพิ่นเหลือง ตูมนึงจ้ะพี่น้องขลุ่นนี่บ่เต็มง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องโอ้ยหลุ่นนี่มาสิเต็มใบนะ อีกสองดอกจ้ะพี่น้องแพ็คคู่คู่จ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องตูมหนึ่งค่ะเด้อจ้ะมื้อนี้ ตูม จ้ะพี่น้องมึงนี่ โอ้ยดอกเห็ด โอ้พุ่นอีกดอกนึง พี่อีกจ้ะพี่ มาสิเห็นจ้ะพี่น้องทะลุนี่นี่มึงเนี่ย พุ่น ดอกหนึ่งโอ้ยโครงการ อ๋อมื้อนี้ก็เมื่อวานคนละมื้อเด้อจ้ะพี่น้องบ่คือกันเด้อ เฮ็ดปวกกับบ่ทันพอ เพิ่งขมิ้นจ้ะเอา เก็บไปเรื่อยมันไปเรื่อยแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้จุ่มหนึ่ง เอาคือมีซ้ำนี่ ไปหาหมูก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดปวก นี่จ้ะพี่น้องนี่หายากเด้อจ้ะพี่น้อง แดงหลังต่ำจ้ะพี่น้อง ค่ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ ดอก ดอก ดอกคัด บรรยากาศมื้อนี้ก็ เริ่มมีแดดแล้วจ้ะพี่น้อง คอยรอลุ้นอีกประมาณจัก2 มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง2-3 มื้อคาดว่าสิมีเห็ดออกให้เก็บเรื่อยๆเด้อจ้ะ ฮะไปลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะพี่น้อง <laughs> ยี่พี่สองดอก พี่น้องคน
เขาก็พ่อน้ำเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
สามดอกเนาะ
แม่น
สวยๆเลย
สร้างมาออกอยู่นี่แท้
เด็กกระตาเพิ่นกระบุงเด้อจ้ะ
บ่ใหญ่ดอกตัวนี้แบบงามแท้ของเจ้า
ค่ะนี่ ดอกหนึ่งงามๆจ้ะ
ไง
เห็ดเพิงละจ้า พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นแถวเลย นี่ นี่ จ้ะ สวยๆ ปาดขาพี่น้องอีกดอกนึง สองจ้ะพี่น้อง
โอ้ยว่างาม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 กูกูอยู่
นี่เฮ็ดอันนี้เอาแม่นจ้ะพี่น้อง ขาบักง่ายเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องตูมหนึ่งงามเลย พี่อีก นี่ อุ้ย เพิ่งเขาจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายเถา อีกสองตัว ขมิ้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผึ้งขมิ้นดอกหนึ่ง ตูมหนึ่งงามๆ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตูมหนึ่ง รุ่นนี้เต็มหงากเด้อจ้ะพี่น้อง นะ ขาวดินจ้ะพี่น้อง ขมิ้นจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆ จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้ะพี่น้อง โอ้ ดอกแบบสวยเลยจ้า พูน อีกดอกหนึ่งจ้ะ ขาลายจ้ะพี่น้อง มันเกือบเต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกมันน้อยแฮงจ้ะ เห็ดผึ้งนี่ก็ออกจ้ะ ขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า เข้าโครงการอีกเลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตูม ตอนนี้ก็สิเดินทางลงไปหารถแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นหม่องเป็นหมายเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขมิ้นจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอ้ย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานมื้อนี้จ้ะ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ เห็ดปวกหมานน้อยหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายคือเก่าละจ้ะพี่น้อง เกือบเต็มกะต่าอยู่จ้ะ มื้อนี้คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง อยู่ในป่า เอา มื้อนี้ก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะ ในช่วงเห็ดเริ่มเกิดแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เกิดเป็นบางหม่องบางบ่อนเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกทั่วไปจ้ะ
สำหรับคลิปวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 จ้ะ ยอดได้ยอดหมานก็เกือบเต็มกะต่าอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะมื้อนี้ เมื่อวานนี้หมานคักหมานแน่จ้ะพี่น้อง สารพัดเห็ด ทั้งเห็ดปวก เห็ดผึ้ง เห็ดดอก เห็ดรวมนะจ้ะ เมื่อวานนี้หมานเต็มไปกะต่าหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง เอา มื้อนี้คนหลายแน่จ้ะพี่น้อง เต็มป่า 10-20 คนพู้นละจ้ะ ยอดได้ยอดหมาน มื้อนี้ก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้า ว่าสาวป๊อบพาหาอยู่หากินแบบใด สิหมานหยังแน่ก็คอยรอลุ้นคอยติดตามมื้ออื่นเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า